ก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของสองพี่น้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สองพี่น้องพากินพาเที่ยวสิมาพามาเฮ็ดเมนูนี่นะคะ นี่ นี่จะเป็นเนื้อนะคะ เมนูของเราคือแกงเนื้อใส่ฟักนะคะ
แกงฟักใส่เนื้อ
อ่าแกงเนื้อใส่ฟักแกงฟักใส่เนื้อ
แมนค่ะ อันนี้นะคะกับไอ้วัตถุดิบของเฮากับซิมี่นี่นะคะ เนื้อนะคะ เนื้อนี่ก็สิ เน้นเป็นติดมันนะคะ เนี่ยเนี่ยเนาะติดมันนิดนึงนะคะ เวลาแกงเนี่ยมันสิได้แบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็จะมีฟัก อันนี้เฮาอัน ไอเฮ็ดเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงของเราเนาะก็จะมีผงนัวมีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำปลาร้าแล้วก็มี ผักใบแมงลักนะคะ อันนี้เฮาก็สิมาตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ไปเลย สิมีพริกแล้วก็หอมแดง แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็เกลือ อ่ะ
ใส่ไปเลย
แมนใส่ไปเลย อันนี้เอาใบมะกรูดออก
เอาใบมะกรูดออกก่อนนะ
เอาใบมะกรูดไม่ต้องตำนะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะตำเครื่องไปเลย ตำพอหยาบๆนะคะ มันจะได้หอม เราจะทำแบบสูตรสูตรเราทำนะคะ สูตรอีสานเลยนะคะ เราจะเข้าจะขั่วเนื้อก่อนนะคะ จะรวนเนื้อก่อนค่ะ รวนเนื้อให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ฟักทีหลังนะคะ ใครที่ไอ้นี่ก็ทำตามสองพี่น้องได้นะทำตามแบบกับข้าวที่สองพี่น้องทำได้นะคะ ก็คือเป็นแบบ กับข้าวที่เราแบบ พ่อแม่เราทำให้กินตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็จะซึมซับนะคะ แล้วก็ทำเป็นโดยอัตโนมัติ คือคนอีสานน่าจะทำกับข้าวกินเองอะค่ะ จะไม่ค่อยซื้อกับข้าว นะคะ อันนี้สองพี่น้องจะใช้เป็นพริก แห้งนะคะ ใครจะใส่เป็นพริกสด หรือว่าไอเป็นพริกแห้งปนกันก็ได้นะคะ ใส่พริกสดพริกแห้งได้หมดนะคะ
พอแล้วเนาะ
อ่าแหลกย่างโอเคหยาบแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่เอาหม้อมานี่เธอ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่เนื้อไปก่อนนะคะอุ๊ยอ่าใส่เนื้อไปแล้วก็จะใส่เครื่องของเราไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะหยอดน้ำไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่เวลาเราไปคั่วหรือไปรวนมันจะได้ไม่ไหม้หม้อนะคะ โอเคไปแล้วก็จุดแก๊สกันเลยค่ะ <laughs> จุดแก๊สก่อนนะอันดับแรกเราต้องจุดแก๊สก่อนนะ
แรก
เออเราต้องจุดแก๊สก่อนนะ นี่นะคะเดี๋ยวสองพี่น้องจะพาทำให้ดู แซ่บนะคะ เอ้ย เราลืมมานี่ใบมะกรูดใส่ไปด้วย นี่นะคะอ่ะฉีกหน่อย อ่ะเราจะฉีกฉีกจะได้กลิ่นหอมๆออกอ่า หรือบางคนนะคะที่ใส่ไอเนื้อเสือห้องไห้ แบบเอามา คล้ายๆอ้อมนะคะแต่เนี่ยเขาสิแกงเนาะ เสือไอเนื้อเนื้อพนะเสือนะ เราก็จะคั่วคั่วให้เนื้อนี่ก่อนนะคะแล้วเราก็จะปรุง นี่นะคะเราก็จะคั่วคั่วอย่างนี้กันเนาะ อืมหอมแล้วค่ะ อ่ะนี่นะคะหม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ เราก็จะอ่าคนๆให้เนื้อ อ่าเนื้อเขาเริ่มสุกแล้วค่ะ
เพื่อนบ้านจามอะเพื่อนบ้านไอ
<laughs> เพื่อนบ้านจำ นี่นะคะแล้วเราก็จะปรุงเลยค่ะเนี่ยเนื้อเรา อืมมีเรียมเลยนะเนี่ยมีเรียมเลยนะ เออถ้าพีตักเลย นะคะเราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะเนี่ยน้ำปลาร้าไปเนาะใส่นิดนึงก่อนนะคะเราปรุงเราชิมมาก่อน
อุ้ย
อืมตะไคร้หล่น
ผักเลย ตะไคร้เลย
ตามด้วยผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
ใส่ร้ายนะคะผมชิลน
เนอะใส่พอสำนึง
ใส่เพราะมันแสบมันนัว
<laughs> น้ำปลาต่อเลยค่ะเนี่ยค่ะ เฮาอย่าเพิ่งใส่หลายนะคะเพราะว่าตอนที่เฮาตำเครื่องอ่าเราใส่เกลือไปแล้วเนาะ
เยอะๆใส่ เยอะๆใส่ก่อน
นะคะแล้วก็จะรสดี
เยอะๆใส่ก่อน
อืม ค่ะ เราก็จะคั่วคั่วไปสักก่อนนะคะ คั่วให้เนื้อเฮามันสุกนะคะ อืมหอมมากเลย ที่จริงรวนแบบนี้ก็อร่อยนะ
มากินเลย
<laughs> แต่ถ้าเรารวนนะเราไม่ต้องใส่อะไรเยอะดิ เราใส่แต่ไอ้นั่นอะ ซอสหอยอะอืมอร่อย แล้วก็ใส่ใบ ชะพูอ่ะอืม เออมือนะมาร่วนเนื้อกินดีกว่า เนี่ยนะคะประมาณนี้
อ่ากินอ่ากินเลย
ไม่ เนี่ยนะคะเราเข้ากับใส่น้ำอ่ะใส่น้ำ เนี่ยนะคะเพราะเนื้อเขามันเริ่มแบบสุกแล้วเนาะเนี่ยมันสุกแล้วค่ะ เห็นไหมมันเปลี่ยนสีมันสุกแล้วแล้วเขาก็สิใส่น้ำเพื่อที่จะใส่ใส่ฟักนะคะแกงง่ายๆนะคะ ลองเฮ็ดเบิงเนาะลองเฮ็ดกินเบิงด้วยค่ะ อ๋อเพราะว่าน้ำฟักของเราจะออกนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะใส่น้ำไปอย่างนี้เนาะ เราก็จะมารอน้ำเดือดนะคะ เดือดปุดๆๆแล้วค่ะน้ำเฮาเนาะเอาเราก็จะใส่ฟักกันเลยนะคะ น้ำเราเดือดแล้วนะคะ ดูดิ น่ากินไหมคะ
อร่อย
อร่อย <laughs> นี่ค่ะพี่น้องใส่ฟักไปเลยนะคะ แล้วน้ำฟักของเฮากะสิออกนะคะกะสิพอดี เมื่อกี้อันสองพี่น้องชิมหน่อยด้วยค่ะ แซ่บหอมตะไคร้ใบมะกรูด
แซ่บมาก
โอ้แต่เนื้อมันเข้ากับใบมะกรูดบ้างเลยนะเข้ากับตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยค่ะ แล้วเฮากะสิล่อไอ เอาเออเอาฝามาปิด ล่อไอ้ฟักของเฮาสุกนะคะ แล้วก็จะมาใส่ใบแมงลักเลยนะ อุ้ยง่ายๆแค่นี้เองค่ะสูตรของพี่น้องนะคะไม่มีอะไรยาก ทำตามกันได้นะคะนี่ค่ะสุกแล้วเด้อค่ะเนี่ยค่ะ ฟักของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ใบแมงลักนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
ใส่ไปเลยค่ะ จุกๆไปเลยค่ะ
เออจุกๆไปเลยค่ะเพราะว่าสองพี่น้องชอบกินผักนะคะ
มันจังหอมดีนะคะมันแบบ
แมนไม่ใช่เลยรสชาติแบบหอม
รสชาติหอมมาก
นี่นะคะแล้วเราก็จะคนผักลง อันนี้เราชิมเรียบร้อยนะคะหอมนัวอร่อยมาก
แซ่บนัวครัวสองพี่น้องนะคะ
อืมโอ้โอ้โอ้ควัน สองพี่น้องครอบครัวนี่ไม่ต้องห่วงค่ะ
แซ่บนัว
แซ่บ เนี่ยนะคะอืมอันนี้ก็ อัน ก็สิเป็นมืดๆเลยนะคะฝนสิมาอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยตกทุกมือตกจนสิถ่วมหมดละ โอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินด้วยค่ะ หอมขนาดอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปเอาลงมาเลย นี่นะคะแล้วเราก็จะลงมาข้างล่างแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็เทใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมจะกินแล้วนะคะ อุ้ยน่าทานไหมคะทุกคนมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ นะคะมันก็มืดแล้วเนาะนะคะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะแกงเนื้อของเรานะคะแกงเนื้อใส่ฟักนะคะ สดร้อนๆนะคะกับข้าวเนี่ยหืมค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ กะคลิปนี้กะ ไอ้สองพี่น้องก็ได้มาสอนวิธีนะคะว่าแกงเนื้อใส่ฟักเป็นแบบไหนเนาะปกติก็สิแกงแต่อันฟักใส่ไก่นะคะมื้อนี้เบื่อไก่นะคะกินแต่ไก่ทุกมื้อก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเมนูเนื้อนะคะก็ลองทำตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวได้นะคะแต่คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะเอาไว้สำนี้นะคะไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ